สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเที่ยวทะเลกันดูบรรยากาศทะเล สวยมากทะเลหาดคุ้งวิมานเป็นทะเลที่ สวย มากๆ ทุกคนวันนี้น้ำทะเลน่าเล่นมาก ทุกคนดูน้ำทะเลใสมาก แล้วก็มีเด็กๆของเราที่พามาเด็กๆมาตกปลาทุกคนวันนี้ดูน้ำทะเลใสมาก แต่โขดหินก็เยอะนะทุกคนแต่น้ำทะเลน่าเล่นแบบน่าเล่นมากๆทุกคนอยากให้ทุกคนมาลองนะทุกคนน้ำทะเลคือแบบ สวยแบบสวยมากให้ทุกคนดูบรรยากาศรอบๆนะทุกคนนี่บรรยากาศรอบๆจะมีร้านค้า มีอะไรนะทุกคนนี่อันนี้น้ำทะเลเราเอาน้ำเราเอาขาลงไปเกี่ยในน้ำนะทุกคนอือหือน่าเล่นมากทุกคนดูน้ำใสมากทุกคนดูก็รู้นะนี่จะมีร้านค้ามีรถจอดเยอะแยะมากมาย ทุกคนจะมานั่งตอนเย็นๆนะทุกคนเพราะว่าพระอาทิตย์จะตกดินสวยมากที่หาดคุ้งวิมานนะทุกคนและอันนี้เด็กๆได้ปลาทุกคนดู อันนี้เขาเรียกว่าปลาอะไรไม่รู้นะ เด็กๆตกปลาได้มานี่ เป็นไง ฝีมือล้วนๆเลยนี่ เด็กๆตกปลาได้มากำลังปลดปลาออกนะทุกคน โอ้โห บรรยากาศคือแบบตอนเย็นเนี่ยบรรยากาศสดชื่นทุกคน สดชื่นแบบสดชื่นมาก อันนี้คืออยากเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนดูนะ และอันนี้เด็กโดดน้ำโชว์นะทุกคน นี่